สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ตั๊กเนี่ยซื้อของมาเซอร์ไพรส์เด็กๆในการจัดสวนนะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันคืออะไรเราปาดไปแล้วค่ะ
น้องสวนไปแกะดูกับพี่บีแล้วว่ามันคืออะไร มันคือบราวนี่นั่นเองนะคะเต็มจอเลยแน่แกะดูซิแกะดูซิ
อะไรอ่ะ เม็ดพารา
ไว้สองกัน
เฮ้ย มาเลี้ยงกบ
เฮ้ยเอาไปทิ้งทำไมเนี่ย
นี่มันก็คือกะลามะพร้าว
เฮ้ยโดนอะไร
แม่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือโมบายแล้วก็ต้องเอาหางไปหมุน มันมีน็อตด้วยนะไหนแม่ตั๊กพาดู
แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย
มันมีน็อต
นี่ผีเสื้อ อันนี้คือที่ทำจากขนไก่หรือขนนกไม่รู้
วาย วาย
เขาต้องเอาขนไก่มาติดเป็นหางนกไหมน้องสนน้องบีถือ
โตผูถือใส่ต้นไหนค่ะ
ไหนสน เอาไปใส่ต้นไม้ค่ะมันทำมาจากลูกตาล
ไม่รู้
แล้วก็มีน็อตมาให้ด้วย
เอ้าน็อตหลุดหมดแล้วสนนี่
เอ้ย
หลุดไหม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 
แม่น็อตนะแม่
ไม่หลุด ก็มีสองอัน
น็อตเอาไว้หมุนใส่หางนกอ่ะไหนนกนกนกอยู่ในมือสนน่ะ นั่นคือนก
นี่ไงน็อต
มา
เหลือ 3 อัน
ที่ ตึกไปสามอัน
เอาใส่เอาใส่
ใส่ยังไงใส่ไม่เป็น
ต้นเล็ก
เดี๋ยวให้พ่อมาใส่ให้ไหนแกะอีกอันหนึ่งสิแกะอีกอันหนึ่งสิ
อะไรอ่ะ
เอาโว้ย นู่นนู่นแน่พัสดุของแม่ตั๊กนี่หมากัดเดี๋ยวมันขาดเอ้ยไม่ใช่มันขาดแล้วเลยพี่ อยู่ไหนอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่มีอะไรนะ
อ้าวมันมีอีกอันนึงนะ
มันไม่มีอะไรนะความเปล่านะ
นี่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 มันอยู่ตรงนี้ อ่ะแกะดูสิบี
นี่เดี๋ยวเราแกะดูเลยนี่
อันที่สองมันจะเป็นมันมีไม้ให้ไหมแม่สั่งเป็นแบบนกที่อยู่กับไม้ด้วยนะ มาดูว่ามันจะตรงปกหรือเปล่าพี่ชินบีเปิดแล้ว สนมาดูกับพี่บีแล้วหมดแต่เป็นไล่ไม้นั่นแหละ ตัวสนอยู่ไหน
ก็สดไปไล่มา
ตัวสนอยู่โน่นไปวิ่งไล่หมาอยู่โน่น ไล่หมาทำไม
นี่
ไล่หมาทำไม
เพราะว่าแก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหมากัดขาดนะอย่าไปให้บาวนี่นะ พี่บีแกะได้ไหมนั่นน่ะ
ที่มีก็คือสวน
แกะไม่ได้เอ้าถ้าแกะไม่ได้แปลว่าจะสอบตก เดี๋ยวไอ้บาวนี่มากัดเดี๋ยวไอ้บาวนี่มากัดเอาเข้ามาเอามาเข้ามาเก็บเอาเข้ามาเก็บไปด้วยนะเอามันติดกัน
ดู
นี่
แม่จะไปแขวนให้นะ
อุ้ย แล้วเราก็ก้มลงนี่ลุ
ลมมันหมุนไหมหมุนไหมสนหมุนไหม
ม
เดี๋ยวเอาไปแขวนตรงไหนดี
นี่ แล้วเราเอาแม่ขา
แขวนตรงไหนดี
ไปแขวนตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ย
มันแขวน
แล้วเราก็จะไปแขวนนะ
ต้องให้พ่อมาทำที่แขวนให้อีกทีนึง มัน
เรื่อง
อะไร <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันนะ
แขวนได้เหรอ
เดี๋ยวนะ มาดูซิว่า
นี่ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยว
นี่ มีนางสาวไทยด้วย นี่ ธุรกิจต้นไม้
เอาไว้ ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนที่สักแป๊บนะคะ
ยังไม่ลงตัวยังไม่ลงตัว
เหมือนแบบ จะแบบเฮ้ย ตื้อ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 
นี่ไง
ไหน นี่เฮ้ยอันนี้ได้เลย
จะไปไว้หน้าบ้านดี
เอาไว้ตรงนี้แหละสวยแล้วนี่ ปี้เดี๋ยวเราจะ
เอ้ยมันจะหล่นใส่หัวแล้วมันจะหล่นใส่หัวแล้วฉันไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหล่นใส่หัวแตกตาย
นี่แล้วก็มี นางสาวไทยกำลังถือเริ่มอย่างสวยงามนะ แล้วก็มีคนนี่
มันไม่ค่อยเห็น
แล้วก็จะมีตรงนี้เลย นางสาวนะคะแล้วก็
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น่มันไม่เด่น
นี
มันไม่เด่นมันไม่เด่นมันไม่เด่น
อุยลายตา
สวยแล้วสวยมากมากเลยสวย
บอนนี่
สวยแล้ว
บอนนี่ลันลาอีกแล้ว
นี่ลงตัวแล้ว
นี่เราได้ที่แขวนแล้วนะคะ เราได้ที่แขวนแล้วนี่ ส่วนหนูก็สนอยากได้ กว่าจะได้ที่แขวนคือแบบ นานมาก นี่อันนี้เป็นหินคุกขะนะคะ หิน สวยแล้วฉันจับไปถึง อืด อืด
หลับ
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องถ่ายสน ไปเอานกให้พี่ปีหน่อย
ไป
อยากได้เหรอ
น่าจะดู
นะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ